โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยพระศาสนดิลก และท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เจ้าคณะใหญ่มณฑลอีสาน ให้เปิดสอนหนังสือไทยขึ้นที่วัดเผยกมล บ้านเขื่องใน โดยให้พระภิกษุแหยม ทิมา เป็นผู้สอน ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดร้อยสิบสอง หมู่ สี่ บ้านหนองใส ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน สีเหลือง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิสัยทัศน์โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ เป็นโรงเรียนคุณภาพ มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริหารงานโดยนายสุริยา โทนุการ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง นายจิรวัฒน์ เจริญนิต สอง นายสรายุทธ คงสำรวย สาม นางมยุรี วุ่งทอง มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน มีเขตพื้นที่บริการทั้งสิ้น แปด หมู่บ้าน ในตำบลเขื่องใน เจ็ด หมู่บ้าน และตำบลท่าไห หนึ่ง หมู่บ้าน โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรม และดำรงตนอย่างมีความสุข ชุมชนบ้านยางน้อย ตำบลกอเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพที่ก่อตั้งขึ้นตามพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างอาชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่ที่ทำอาชีพเกษตรกรให้มีรายได้เสริม ภายในมีศูนย์แสดงนิทรรศการผ้าพื้นเมืองอีสาน ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และขั้นตอนการทอผ้าตามแบบภูมิปัญญาพื้นบ้าน มีศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชนสมาชิก ศูนย์ศิลปาชีพจากทั่วประเทศ เช่น เครื่องปั้นดินเผา ผ้าพื้นเมือง รวมถึงผลผลิตทางการเกษตร พืชผักสมุนไพร พืชไร่ พืชสวนปลอดสารพิษ ข้าวกล้องเสริมภูมิต้านทาน และสินค้าเกษตรอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก มีการจัดการพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ รวบรวมพันธุ์ไม้ชนิดต่าง ๆ ไว้ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาพันธุ์ไม้ วัดยางน้อย บุคคลสำคัญ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ อดีตพระวัดยางน้อย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมังคลารามราชวรมหาวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคม